จากหนองคายมาที่อุดรธานีค่ะ สอสเร่งอบรมพัฒนาครูผู้สอนเครื่องทำความเย็น และก็เครื่องปรับอากาศค่ะ ถ่ายทอดเทคโนโลยีการใส่สารทำความเย็นธรรมชาติที่ติดไฟได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ครับ
ที่ศูนย์ฝึกอบรมวิทยาลัยเทคนิคเลย นายธนพัฒน์แสงจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานมอบเกียรติบัตรภายใต้โครงการฝึกอบรมหลักสูตรการจัดการการใช้สารทำความเย็นที่ติดไฟได้อย่างปลอดภัย หรือว่า อาร์ สองเก้าศูนย์ ภายใต้กองทุนนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมทำความเย็นค่ะ
นายธนภัทรแสงจันทร์ครับผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับหรือสอสนี่นะครับได้ลงนามความร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะครับเพื่อสร้างความเข้าใจกับการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการใส่สารทำความเย็นธรรมชาติและมาตรฐานด้านความปลอดภัยนะครับภายใต้กองทุนนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมทำความเย็นนะครับซึ่งเป็นการสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจพัฒนาบุคลากรครูนักศึกษานักเรียนนะครับในสถานศึกษาสังกัดสอสนะครับรวมทั้งเตรียมความพร้อมสำหรับการรองรับการเปลี่ยนแปลงมาใส่สารทำความเย็นธรรมชาติที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับโดยมีวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถประสบการณ์ด้านเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็นนะครับเป็นผู้ ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นวิทยากรนะครับ หลักสูตรนะครับการจัดการใช้สารทำความเย็นที่ติดไฟได้อย่างปลอดภัยหรือ อาร์ สองศูนย์เก้า นะครับ ในการบรรยายถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับให้กับผู้เข้าร่วมนะครับนำไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนนักศึกษาได้มีสมรรถนะสูงตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานนะครับรองรับภาคการผลิตและภาคบริการต่อไปน้ำยา อาร์ สองศูนย์เก้า นะครับ
ค่ะ
อืม นี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการเนาะนะครับ